รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับบริษัททเวนตี้ทเวนตี้เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด เสนอรายการ ตีสิบ
ทำไมอ่ะทำไมจะต้องมาที่บ้านผมถึงจะยอมมาออกรายการทุกคนก็สงสัยมากโน้ตตังหมดอีกแล้วเหรอ
แล้วก็ดูเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนตามค็อกเทลเล้านะครับ แถวแถวรัชดานะฮะ
เอาจริงเหรอก็ถามภรรยาว่าอยากได้อะไรเขาบอกว่าอยากได้โต๊ะ
อยากได้เพชรตอนแรกเขาบอกอยากได้เพชรก่อนแต่ว่าทำเป็นหูอื้อตอนนั้นทำยังไงเอามายังไงครับเนี่ยเพราะว่าในท้องตลาดไม่มีขายนะครับ
แล้วเป็นไงแกแม่ทองสุขตอนนี้
งวดที่ผ่านมาครับหกหกถูกทั้งบนและล่าง
นี่
ถ่ายคลิปไว้ด้วย
ห้า หก หก
ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะตามมันลงมากินข้าวลุกขึ้นไปตามหาไม่เจอต้องไลน์ไปหาแล้วจะลงมาทันที
ต้องไลน์ไปหา
ลูกนั่งรอก็แบบ วางมือถือนะคะทุกท่านเราจะทานข้าวกันแล้ว
ก็เป็นคนที่แอนตี้นะแอนตี้
นี่ขนาดแอนตี้เหรอฮะ สูงเข้าไปใกล้ๆครับหน้าตาคนแอนตี้เป็นอย่างนี้ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดันดารา
ครับผม วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับการร้องเพลงคนเดียวไปเผชิญหน้ากันอีกสามคนนะฮะที่เราเรียกกันว่า
สามรุมหนึ่งครับ
สมศักดิ์ศรีหน่อย
ในช่วงห้าครั้งที่ผ่านมาพูดอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
คนที่เป็นแชมป์ของเราก็คือคุณอิดหรือว่าคุณธีรวัฒน์ศรีสุราง
ครับและสามคนที่จะมาในวันนี้นะครับเป็นสามคนที่เป็นนักแสดงตลกครับ
ครับ
อยากจะมาร้องเพลงแข่งกับอิด
จะเรียกว่าสามรุมหนึ่ง
ครั้งที่หกตลกรุมฮะ
อาจารย์เจนโอ้ยพี่น้องสวัสดีครับ
และชมพู่ก่อนบ่ายครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คหนึ่งร้อยสิบห้าหัวฉีดใหม่
อย่างความคิดเห็นของหนูนะอนโนตน่าจะเห็นด้วยกับหนูหนูว่าตลกหลายคนเนี่ยร้องเพลงเพราะจริง
ใช่
เพราะมาก
ๆส่วนใหญ่นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับเขาไม่ได้ชมพี่โน้ต ส่วนใหญ่
ยกเว้นพี่โน้ตยกเว้น
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ซึ่งไม่ใช่ทุกคน
ครับ
ส่วนใหญ่
ไหนโชว์ Unchain My Heart
Unchain my heart Baby let me go Unchain my heart On you not love me no more พอครับอุ้ย
อ่ะอันนี้เห็นหรือยัง อันนี้เป็นข้อยกเว้น
ครับผม
อันนี้เป็นส่วนน้อย
แต่ขอร้องอย่าตัดออกอากาศนะครับ
ทำไมฮะ
ไม่งั้นโดนฟ้องสัญญาผมต้องไปร้องโชว์ที่เกาหลีครั้งแรก งั้นคุณจะโดนฟ้องเละเทะคุณไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยปีสัญญาไปร้องที่ประเทศเกาหลีอะคะ
ครับ
ประเทศเกาหลีหรือหมูหมูกระทะเกาหลี
เกาหลีหมูกระทะที่ปาที่โทรศัพท์จะบ้าแล้วนี่นี่อยากจะเห็นตลกสามคนนี่มากกว่า
ครับแล้ววันนี้เขาประกาศเลยว่าคุณจะไม่เคยเห็นตลก ตั้งใจร้องเพลงขนาดนี้จริงจังกับการร้องเพลงมากขนาดเท่าวันนี้
ใช่ครับเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนิดนึงว่าในความรู้สึกของพวกเราทีมงานดันดาราเราบอกว่าเราไม่เคยเห็นตลกร้องเพลงจบเพลงเลย
อืมส่วนใหญ่เล่นเป็นมุกเป็นอะไรมากกว่า
เล่นเล่นเล่นร้องเพลงเพราะเพราะแต่ว่าแกล้งร้องไม่เพราะซะงั้นอะ
ค่ะ
วันนี้นะฮะเราอาจจะได้เห็นตลกร้องเพลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
ดูซิว่าเขาเพราะได้แค่ไหนเขาบอกเขาเอาอิดลงกันแล้วกันวันนี้อาจจะมีล้มช้าง
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องดูเง่าหน้าตลกอีกมีบางคนก็แบบเพราะไม่จริงไม่ถูกหูผมก็มี
แต่
ไม่รู้ใครมา
ไม่รู้ใคร
นี่ต้องถามเขา
แต่คิดว่าเขาว่าเขาว่าเขาเป็นตัวกลั่นแล้วเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปดูครับว่ามีใครมากันบ้างนะครับจาก วี ที อาร์ ที่จะให้ได้ชมต่อไปนี้นะครับ
แล้วก็ได้เวลากลับมายืนบนเวทีดันดาราเพื่อมาป้องกันแชมป์อีกครั้ง ของหนุ่มจากคณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรที่ชื่ออิด ธีรวัฒน์ศรีสุรางคนนี้แชมป์หนึ่งเดียวที่ไม่ว่าสามคนไหนก็ยังไม่สามารถจะล้มเขาลงได้ จากชัยชนะในทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาทำให้ใครต่อใครที่ได้ชมได้ฟังการร้องของเขาต่างก็คันมือคันไม้คันคออยากจะมาจับไมค์แข่งกับแชมป์คนนี้เหลือเกินโดยหวังจะให้แชมป์กระเด็นตกบัลลังก์เสียที และสามคนที่ท้าเข้ามาในครั้งนี้ไม่ใช่คนทั่วไป แต่ละคนต่างก็มีดีกรีความฮาที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเพราะล้วนแต่เป็นตลกมืออาชีพทั้งสิ้นตลกคนแรกที่อยากจะมารุมก็คือเอเชิญยิ้มตลกหน้าตาดีที่มีงานแสดงชุกชุมยิ่งกว่ายุงในน้ำเน่า และเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการชักชวนอีกสองหนุ่มก็คือจักรบุ๋มเชิญยิ้มตลกหน้าทะเลนที่ทั้งร้องทั้งเต้นไม่เป็นรองใครและคนสุดท้ายติ๊กร็อกข้าวปุ้นตลกหนุ่มที่เลียนเสียงนักร้องและคนดังได้มากมายเต็มไปหมด วันนี้ทั้งสามคนรวมตัวกันมาเพื่อล้มช้างเอ้ยขอท้าล้มแชมป์และขอเป็นตัวแทนตลกทั่วประเทศมาประกาศศักดิ์ศรีว่าตลกประเทศนี้ไม่ได้มีดีแค่เล่นตลกศึกในครั้งนี้อิดแชมป์ห้าสมัยจึงต้องทำการบ้านอย่างหนักเพื่อมารับมือกับตลกทั้งสามคนที่หวังมาปล้นแชมป์ใครจะอยู่ใครจะไปต้องมาติดตามกันชนิดห้ามกระพริบตาในดันดาราสามรุมหนึ่งครั้งที่หกตลกรุม
ตลกรุม นะ คือที่ผ่านมาเราจะรู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีการร้องเพลงที่ดีแล้วก็ชอบเลียนเสียงคนนู้นคนนี้แต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกปกติจะเห็นฮาตบมุกแต่วันนี้แหละจะได้เห็นตลกเครียดกันบ้าง
ครับ ใช่ ใช่ แน่นอนว่าตลกเนี่ยเล่นอยู่ตามคาเฟ่
อืม
ความถนัดของการร้องเพลงเนี่ยหนีไม่พ้นเพลงลูกทุ่งแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่สามคนนี้ยื่นโจทย์มาให้คุณอิดบอกว่าเอาไหมผมขอลูกทุ่งเพลงหนึ่งซึ่งลูกทุ่งเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นจุดอ่อนของอิดนะ
ใช่แล้ว
นะครับคุณอิดโอเคว่าเอ้าลูกทุ่งก็ได้แต่ว่าผมก็ขอถนัดของผม
ครับ
ผมขอสากลเพลงหนึ่งตลกมีใครร้องได้ไหมหามา
อ่า
อ้าวก็เป็นแต้มต่อกันแบบว่าเพลงต่อเพลงนะครับสุดท้ายก็จะไปวัดกันที่เพลงสตริง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งไม่รู้ใครจะเป็นคนร้องกับอิดนะฮะ
นั่นน่ะสิคะ
ครับเชิญพบกับทั้งสามคนเลยครับคุณเอเชิญยิ้มจักรบุ๋มเชิญยิ้มและติ๊กแกงข้าวปุ้นครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลับหลับหลับ
เริ่มฮาเลยเหรอ
จะเรียบร้อยอะไรขนาดนั้น
ผมชอบครับผมว่าเห็นเห็นคนดูแล้วแบบว่าผมอยากแบบว่าถวายความเคารพเพราะว่าคนดูจะได้เป็นแฟนคลับให้ผมไงครับผมครับผม
โอ้ไม่แน่นะวันนี้ออกไปถ้าเกิดว่าชนะได้นี่มีแฟนคลับเพิ่มแน่เลย
วันนี้แฟนคลับน้องอิดก็มาแฟนคลับผมก็มาจากบ้านพักคนชราบางแคครับผม
ไม่ใช่พวกบ้าน เอ เอฟ อะไรไม่ใช่
แฟนคลับผมนี่อายุรวมกันนี่แก่กว่าสนามหลวงอีกนะครับผม
นี่จะบอกว่าหนึ่งในนั้นให้รวมกันอ่ะมีพ่อหรือเป็นแฟนคลับพวกพี่อยู่ด้วยนะเขาแอบเชียร์อยู่นะวันนี้
ตาชีพเหรอ
ตาชีพแอบเชียร์
อ๋อตาชีพตาชีพตาชีพเพื่อนผม
เออ
นี่ถามก่อนเออ
โอ้จะถามว่าที่มาที่ไป
ยังไงครับถึงได้คิดว่าตัวเองจะมาร้องเพลงแข่งกับอิด
ที่มาที่ไปเนี่ยเริ่มมาจากผมก่อน
ครับ
คือผมเนี่ยดูดันดาราเทปของอิดเนี่ยทุกเทปเลย
ค่ะ
ทุกสมัยที่ที่อิดแข่งขัน
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยฮะ
ครั้งแรกครับเทปแรกที่ผมดูผมรู้สึกทึ่งกับผู้ชายคนนี้มาก
โอ้เสียงดีมาก
ผมรู้สึกชอบมากๆครับ
ครับ
เทปที่สองที่ดูเขาก็ชนะอีก
ค่ะ
ผมก็เริ่มรู้สึกแบบว่าคลั่งไคล้ละ
คลั่งไคล้เลย
ครั้งที่สามนี่ผมเริ่มหลงไหล
อ๋อ
ครั้งที่สี่นี่เริ่มหมั่นไส้
จ้า
ครั้งที่ห้านี่เริ่มเกลียดแล้วครับ
อ้าวทำไมอะ
ครับ
อยากจะล้มช้างครับวันนี้ฮะ
ล้มแชมป์
แล้ว
แชมป์ก็ตัวพอๆ
เอยังไม่เท่าไหร่อาจารย์ยิ่งศักดิ์นึกยังไงถึงจะมาร้องเพลง
โอ้ยก็ว่างจากทำอาหารอาจารย์ก็ต้องมาสิคน
เอาตกลงว่าอาจารย์เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
อาจารย์เป็นผู้หญิง
แต่ชอบแต่ชอบดูรายการติดตามน้องอิดแล้วอยากจะมาโค่นแชมป์ผมติดตามน้องอิดถึงขนาดไอ้ไอตอนที่ผมเข้าบ้านผีนะแล้วผมก็เดินไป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 กับไอ้ไอตอนที่เข้าบ้านผีกับเพื่อนแล้วก็ผีมาหลอกผมผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมบ้านนี้ผีดุจังรายการอะไรวะ
คนละรายการนะคนละรายการ
ไอ้นั่น
รายการละ
คนอวดผัวแล้วฮะ
คนละผี
อิดเขาไม่เคยไปล่าท้าผีฮะไม่เคยครับ
ขอโทษทีครับผม
นี่นอกจากจะคนละรายการแล้วนะคนละช่องด้วย
ขอโทษแบกก็เดี๋ยวบอกว่ารายการนี้เป็นพันธมิตรกัน
แล้วแล้วเอเป็นคนไปหาไปไปชวนเพื่อนๆมา
ไปชักชวนเพื่อนๆมา
ผมกำลังตัดอ้อยที่เมืองการเลย
โอ้
เอไปบอกเออก็มา
ครับ
ครับ
จริงเหรอจะบ้า
ใช่เหรอใช่ใช่บอกขายปลาร้าอยู่ไหมเหรอ
เออขายปลาร้าทอดปลาร้าทอดปลาร้า
เออตอนนี้ขายปลาร้า
ใช่ธุรกิจส่วนตัวขายปลาร้า
อย่าไปบอกเขาว่าร้านผมอยู่ที่บองมาเช่อย่าไปบอกเขา
ปลาร้าเขาอร่อยมากวันนี้คุณจักรบุ๋มเขาคุยกับผมหลังเวทีข้างหลังเวทีเขาบอกว่าเขามีความในใจอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับ
เห็นบอกวันนี้ที่ตั้งใจมา
ตั้งใจมาที่เพราะอะไรฮะ
ผมบอกตรงนะว่ารายการนี้ที่ผมมาเนี่ยผมมาได้เพราะคนคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้ผมได้เป็นจักรบุ๋มเชิญยิ้มในทุกๆวันนี้
คิดถึงเขาเหรอฮะ
ผมได้ใช้เชิญยิ้มทุกวันนี้เพราะคนคนนี้เท่านั้น
เจอเคยเคยเจอเคยเจอเข้ามาก่อนหน้านี้ไหม
มีมีโอกาสอยากกราบไหว้
ครับ
อยากบูชาถ้าทำอนุสาวรีย์ให้เขาได้ทำไปแล้ว
ครับ
ครูนี่คิดถึง
มีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คือสุดยอดในดวงใจรองจากพ่อของผม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ออกรายการนี้ได้เพราะเขาเท่านั้น
โอ้
ไปกราบเขาเลยสิพี่โน้ตนั่งอยู่นั่นน่ะ
ขอบคุณพี่ปุ้ยตีสิบมากครับผม
ป่ารักหนูเสมอป่ารักหนูเสมอลูก
ถ้าหนูไม่เจอป๋าที่ร้านลาบนะ ป๋าก็ไปเอาหนูไม่ออกรายการหรอก
ป๋ารักหนูเหมือนเดิม
หนูรักป๋าตลอด
เดี๋ยวจักรบุ๋ม พูดเหมือนจะมาทางนี้ แล้วผมผมหลบทำไม
เออแต่ยิ้มยิ้มย่องอยู่นะ
เราเราก็เตรียมตัวร้องไห้แล้วนะ
เออจะซึ้งอะ
ที่ผมใช้เชิญยิ้มทุกวันนี้ได้เพราะว่าพี่ปุ๋ย
บ้าเหรอ
แล้วมันไม่ใช้ชวนชื่น
อะไรนะ
มันไม่ใช้ชวนชื่น
ชวนชื่นเขาไม่ว่าง ก็เลยต้องใช้เชิญยิ้มแทน
เออเออวันนี้ดีนะคือเราเราได้เห็นชื่อจริง
ครับ
เอออย่างโนนเนี่ยครับ
เออ
สัน
ครับ
ว่าสัน
วสันครับ
นะครับเอชื่อจริงเอกริน
ครับ
จักรบุ๋มชื่อจริงยอดอยุทธ
เออ
จริงเหรอ
ผมชื่อยอดอายุธครับผม
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านชัดๆดิ
ชื่ออะไรฮะ
ยอดอยุทธถามจริงได้มา
ยอดอยุทธ
ใครตั้งเนี่ยใครตั้ง
ยอดอยุทธเนี่ย
เออ
อ๋อโทษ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 
เออชื่อผมไม่ได้มองเป็นดุ้นขนาดนี้นะครับผม
เดี๋ยวมีที่มาหรือเปล่า
ยังไงถึงชื่อนี้
ได้มาไงชื่อนี้
คือที่มาเนี่ยก่อนปีใหม่อยากเปลี่ยนชื่อไปปรึกษาหมอว่าถ้าเปลี่ยนชื่อเนี่ยผมต้องทำยังไงหมอบอกว่า สองหมื่นห้าพันสำหรับการเปลี่ยนชื่อ
แล้วคุณเปลี่ยนไหมสองหมื่นห้า
ผมก็ลังเลเลยก็ไปเดินห้างไปซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นมงคลเจ็ดสิบบาท ก็เลยได้ที่มาของยอดอยุทธ
มันเราอ่านว่าอะไรกันแน่เนี่ย
จริงๆอ่านว่าอะไรอ่ะ
บุ๋ม
ยอดอายุธ
ไม่เป็นยอดยอดมนุษย์ไปเลยไหม
วันหลังก็เชื่อมีขั้นสักนิดหนึ่งก็ได้นะ
เออ
จะได้รู้
เว้นวรรคหน่อย
คือจริงๆอะ
อะไรหน่อย
คือจริงๆคำว่ายอดเนี่ยเป็นนามสกุลแม่
อ๋อ
แม่นามสกุลยอดสิริ
แล้วชื่อจริงแม่ชื่อไหม
แม่ชื่อทุเรียน
เฮ้ยลูกทุเรียนลูกทุเรียนลูกทุเรียน
ล้อชื่อแม่เขาทำไม
นี่อยู่ปออะไรมาล้อชื่อพ่อชื่อแม่
ก็เลยเอานามสกุลแม่ส่วนหนึ่งมาบวกกับน้ำเอ่อนามสกุลเอ่อชื่อที่เราอ่านในหนังสือ
ก็เลยมาเป็นยอดมนุษย์
ยอดอายุ
เอามาแปลงร่างให้ป้ามึงดูก็ยอดมนุษย์ ยอดอายุธ
ยอดอายุธ
ได้ไงชื่อเจ็ดสิบบาท
ถ้าเจ็ดสิบบาทได้เท่านี้ปรึกษาหมอสองหมื่นห้าดีกว่า
เดี๋ยวช่วยหุ้น
น่าจะดีกว่านี้
ผมชอบ
อ่านอ่านอย่างอื่นก็ได้นอกจากยอดอยุทธยอดอายุธถ้าเว้นอีกก็เป็นยะอดอายุธก็ได้นะเนี่ย
พูดก็ไปอ่านซะอย่างนั้นไง
ทำไมอ่ะ
ก็อ่านไปยอดอยุทธก็ได้นี่
อ๋อ
ยอดอายุธ
ยอดอายุธ
ยอดอายุธเป็นยอดนักรบเป็นยอดสุดยอดนักรบนะ
ชื่อแปลกแล้วชื่อเดิมชื่ออะไร
ชื่อสมชาติ
สมชาติ
ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ
แมนกว่าทันสมัยกว่า
ให้สองพันกลับไปชื่อเดิมเถอะ
แต่ผมชอบผมชอบชื่อนี้
ยอดอายุ
ยอดอายุธนามสกุลอะไร
ยอดอายุทรงกรดครับ
ทรงกรด
ทรงกรดทรงกรด
โอ้โห
ยิ่งใหญ่นะ
อ่าฮะ
เอกเอเอเอ
เอกรินอารีรักษ์
โอ้ยไอ้บ้านนอกไอ้บ้านนอก
ใครใคร
แหมว่าผมบ้านนอกเมียเขาชื่อกฐิน
แหมเอามากินกับหอยนางรมนี่อร่อยดีจัง เมียผมครับผมคุณชมพูนุชกิจจำปา
โอ้ยชื่อเดิมเขา
วายจริงเหรอ
ชื่อเดิมครับชมพูนุชกิจจำปา
อะไรอ่ะเขาเปลี่ยนแล้ว
เป็นอะไร
ทันสิตาสุวัชราธนากิจ
โอ้เอาซะยาวเลยชมพูนุช
ไฮโซ
ไม่กล้าให้จำกันเลยใช่ไหม
เจ็ดสิบบาทก็ตั้งให้เขาเหมือนกัน
เอาต่อเมื่อกี้พอพอเราเริ่มหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้แล้วอยากจะมาเนี่ยคือแล้วไปชักชวนกันมาคิดว่าวันนี้มาแล้วจะมาล้มเขาได้ปะ
ก็
ตอนตอนแรกคิดหนักเพราะตัวเขาใหญ่กลัวจะล้มไม่ได้แต่ว่าถ้าสามแรงรวมกันเนี่ยล้มได้
เพราะว่าสามล้มหนึ่ง
ผมจะเป็นตลกที่หน้าตาดีเสียงดีที่สุดในประเทศไทย
ถูกต้อง
เมื่อกี้นี้ผมได้ไปทำการคุยกับอิดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับบอกอิดเอ้ยอิดก็อยู่มาห้าสมัยแล้วนะคนดูเขาก็ลุ้นกันอยู่ไม่ได้ลุ้นให้อิดชนะว่าเมื่อไหร่อิดจะแพ้
เพราะอะไรอ่ะ
วันนี้
น่าจะเป็นวันนี้
วันนี้พี่ก็เลยแบบว่ารวบรวมคิดว่าตลกในวงการเนี่ยใครที่ร้องเพลงดีๆเนี่ยก็อยากจะมาร้องกับอิดสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อิดก็คิดดูแล้วกันพี่เป็นหน้าตาของวงการถ้าอิดชนะพี่อ่ะเจอตลกที่ไหนอิดจะอยู่ยังไง
ตลกมีกี่คน
ไม่รู้
ตลกมีกี่คน
ทั้งสมาคมมีกี่คน
ใช่
แล้วยิ่งนายกของเราด้วย
แอบบอกนิดนึง
ว่า
จะมาล้มเขาวันนี้พ่อเขามาด้วยพ่ออิดอะ
เออ
พ่อเขาเป็นใครรู้เปล่า
สงสัยจะยากนะ
พ่อพ่อเขาเป็นใคร
พ่อเป็นรอง
เป็นรองอะไร
อ้าวใครต่อมารองหมด
ไม่ใช่อุ้ยการพนัน ไม่รู้อีกแล้ว
ไม่ใช่
พ่อเขาจับหรอก
พ่อเขาเป็นอะไร
วงเวียนใหญ่เขาเจอไปแล้วนะ
พ่อเป็นอะไร
เป็น
ตำรวจ
เป็นตำรวจอย่ามาคุย
แล้วแล้วพ่อเขาไม่รู้เหรอว่าสองปีที่ผ่านมาพี่มีเรื่องกับตำรวจตลอด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ญาติอายุ
ก็รู้ก็รู้ว่ามีข่าวข่าวกับตำรวจตลอด คือพ่ออิดเนี่ยเป็นตำรวจ
เออ
แต่บอกตรงนี้เลยว่าเราไม่กลัวนะฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพ่อของคุณจักรบุ๋มนี่ฮะ
ครับ
เป็นริดสีดวงเพิ่งหาย
สู้อะไรก็ได้วะ
เพิ่งตัดออกไปไปแช่ให้เหล้าขาวบ้าเลยพ่อใครเป็นลิซิดวงไหมล่ะจำดูข่าวพ่อถ้าข้องใจผมพ่อย้อนในเน็ตดูผมบอกแค่นี้พ่อรู้ประวัติผมแล้วพ่อจะหนาว
ทำไมวะ
ตำรวจกับผมเนี่ยนะ
คดีอะไร
เดี๋ยวเอาเอาเป็นว่าอยู่สองคนดีกว่า
ข้ามไปไหม
ไม่กล้าผมออกไปเลยล้อเล่นเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้ก็เจอพ่อก็สนุกสนานกัน
ครับ
แหมพ่อก็ชวนไปตั้งด่านกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยพ่อ
แกไปเก็บศพเขาดิ
กลางวันตั้งไม่ได้ตั้งกลางคืนสบายใจเย็นดี
คนบ้าอะไรเจอกันแล้วชวนกันไปตั้งด่านมีแบบเออไปกินข้าวกันไหม
เราเป็น
มันไม่มีนะดาราไปงานอีเวนต์ตามด่านตำรวจไม่มีนะเว้ย
อาสาอาสา
จัดงานอีเวนต์อะไรต้องเอาดาราไปใช่ไหมนี่ยุคใหม่ตั้งด่านเอา